ดลโสภณ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งค่ะ
ผมชื่อเด็กชายรพีพัฒน์ ยิ้มยวน เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับสองครับ
หนูชื่อเด็กหญิงชมพู นุจมะค่ะ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งค่ะ ผมชื่อเด็กชายสุภกิจ ถาวรหงส์ครับ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งครับ
หนูชื่อเด็กหญิงรักค่ะ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับหนึ่ง
ผมชื่อเด็กชายดารุธ บุญเจริญครับ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งครับ
ผมชื่อเด็กชายสว่างวงศ์ศรีกองครับ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับสองครับ
พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนกิ่งเพชรครับ
วันนี้พวกเราจะมาเล่านิทานประกอบท่าทางเรื่องพรพระเพ็ง เชิญชมได้เลยค่ะ กาลครั้งหนึ่ง กลางป่าซึ่งเขียวขจีด้วยแมกไม้นานาพันธุ์ มีทั้งไม้ดอกและไม้ผล นอกจากนี้ยังมีเหวลึกและมีแม่น้ำสายใหญ่ไหลเชี่ยวกรากตลอดเวลา ในป่าแห่งนั้นมีสัตว์สามสหายอาศัยอยู่ด้วยกันคือ กระต่ายหนึ่งตัว เสือหนึ่งตัว และสุนัขจิ้งจอกหนึ่งตัว สัตว์ทั้งสามตัวนี้ตั้งอยู่ในศีลธรรมและอยู่ด้วยกันด้วยความสมานฉันท์ มีกระต่ายเป็นหัวหน้า ทุกเย็นสัตว์ทั้งหมดจะไปประชุมกัน ฟังโอวาทจากกระต่าย และนำมาปฏิบัติตามอย่างสม่ำเสมอ
คืนวันหนึ่ง ระหว่างที่กระต่ายกำลังให้โอวาทแก่สัตว์ทั้งสองอยู่ กระต่ายได้มองขึ้นไปยังท้องฟ้า ท้องฟ้ายามราตรีกำลังสว่างนวลด้วยแสงจันทร์ กระต่ายรู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันอุโบสถศีล คือวันพระจันทร์เต็มดวง กระต่ายจึงกล่าวเตือนแก่เพื่อนสัตว์ทั้งสองว่า
วันพรุ่งนี้พวกท่านจงพากันรักษาศีลและให้ทานเถิด เพราะจะมีอานิสงส์อย่างสูง พวกท่านจงเตรียมอาหารไว้เพื่อเป็นทานแก่คนอื่นๆเถิด สัตว์ทั้งสองพากันรับคำด้วยความยินดี จากนั้นก็กลับไปยังที่อยู่ของตน
พอรุ่งเช้า พรานเบ็ดคนหนึ่งได้มาตกปลาที่ริมฝั่งน้ำใกล้ๆ บริเวณที่พวกสัตว์ทั้งสามอาศัยอยู่ เขาตกได้ปลาเจ็ดตัว เมื่อเขาปรารถนาจะย้ายที่ตกปลาไปยังที่แห่งใหม่ เขาจึงขุดทรายให้เป็นหลุม แล้วเอาปลาทั้งเจ็ดตัวซ่อนไว้ แล้วเกลี่ยทรายกลบทำเครื่องหมายให้ตนเองจำที่นั้นได้ แล้วย้ายไปยังที่แห่งใหม่ เสือออก เสือออกมาหาอาหารในที่แห่งนั้น คุณหนูหนูควรทราบไว้ว่า เสือมีจมูกที่สามารถสูดดมหากลิ่นปลาได้ดีมาก คงเหมือนจมูกมดนั่นแหละ เสือจึงรู้ว่าบริเวณแห่งนั้นมีปลาอย่างแน่นอน มันทำจมูกฝืดๆ สูดดมตามผืนทราย ไม่กี่ครั้งมันก็รู้ว่ามีปลาซ่อนอยู่ใต้ผืนทราย มันมันคุ้ยผืนทรายไม่กี่ครั้ง ปลาทั้งเจ็ดตัวก็อวดเกล็ดขาวๆแต่แก่สายตาของมัน มันร้องอุทานด้วยความตื่นเต้น โอ้โห ปลาตัวสวยๆ ตัวอ้วนๆ ตัวสดๆ เพิ่งตายใหม่ๆหมาดๆ น่าอร่อยดีนักเชียว แต่เอ๊ะ มีใครเป็นเจ้าของปลาพวกนี้หรือเปล่าน้อ
เสือตัวนั้นแม้มีความยินดีที่มันค้นหาอาหารเจอ แต่มันเป็นเสือที่ยึดมั่นในโอวาทของกระต่ายอย่างมั่นคง มันจึงไม่ฆ่าสัตว์เพื่อเป็นอาหาร และไม่ต้องการขโมยปลาของคนอื่นด้วย มันจึงส่งเสียงร้องถามไปว่า
มีใครเป็นเจ้าของปลาเหล่านี้หรือเปล่า
เงียบไม่มีเสียงตอบ เพราะนายพรานเบ็ดเดินเลยไปไกลแล้ว
มีใครเป็นเจ้าของปลาทั้งเจ็ดตัวนี้หรือเปล่า มันร้องถามเป็นครั้งที่สอง
เงียบ มีแต่เสียงน้ำไหล และเสียงใบไม้ต้องลม
ฉันขอถามอีกครั้งว่า มีใครเป็นเจ้าของปลาทั้งเจ็ดตัวนี้หรือไม่ มันร้องถามเป็นครั้งที่สาม
เงียบ ไม่มีใครแสดงตัวเป็นเจ้าของปลาเหล่านั้น เสือยืนมองปลาอยู่ครู่ใหญ่ มันจึงตัดสินใจคาบปลาทั้งเจ็ดตัว กลับไปยังที่อยู่ของตน จากนั้นจึงนอนรักษาศีลด้วยความสบายใจ กระต่ายมีอะไรตุนเอาไว้อย่างนั้นหรือ เปล่าหรอกคุณหนูๆ กระต่ายกินแต่หญ้า หญ้ามีอยู่ทั่วทุกหนแห่งในป่า กระต่ายจึงไม่มีความจำเป็นต้องกักตุนอะไรไว้เลย กระต่ายไม่มีความวิตก เพราะกระต่ายได้ตั้งปณิธานอันยิ่งใหญ่ไว้แล้ว คุณหนูๆคงอยากรู้ใช่ไหมว่า กระต่ายจะทำอย่างไร กระต่ายตัดสินใจแล้ว จึงนอนรักษาศีลและภาวนาต่อไปอย่างสงบ
อ๋อ คุณหนูหนูครับ นิทานเรื่องนี้ยังมีสัตว์อยู่อีกหนึ่งตัว เจ้าสุนัขจิ้งจอกยังไงเล่า คุณหนูหนูคงคิดล่วงหน้าเอาไว้แล้วน่ะสิ สุนัขจิ้งจอกตัวนี้ต้องเป็นสัตว์เจ้าเล่ห์เหมือนสุนัขจิ้งจอกในนิทานเรื่องอื่นๆ อย่างนั้นใช่ไหมครับ ไม่ใช่เรื่องผิดหรอกครับที่คุณหนูหนูจะคิดอย่างนั้น เพราะนิทานทั้งหลายชอบยกบทผู้ร้ายให้สุนัขจิ้งจอกเสมอ เช่น สุนัขจิ้งจอกจอมเจ้าเล่ห์ สุนัขจิ้งจอกจอมตะกะ สุนัขจิ้งจอกจอมลวงโลก เป็นต้น สมญานามของสุนัขจิ้งจอกในนิทานมักเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
สุนัขจิ้งจอกดี ๆ มีความซื่อตรง ไม่เอาเปรียบผู้อื่นไม่มีเลยหรือ มีแน่นอน ก็สุนัขจิ้งจอกผู้แสนใจดีในเรื่องนี้แหละคุณหนูๆ สุนัขจิ้งจอกตัวนี้แหละ ที่อาสากู้หน้าสุนัขจิ้งจอกในนิทานทั้งหลายเอาไว้ คุณหนูๆโปรดจำเอาไว้นะ สุนัขจิ้งจอกแสนดียังมีอยู่ สุนัขจิ้งจอกผู้แสนใจดีของเราเก็บตุนอาหารไว้เยอะ จึงไม่ต้องออกอาหาร จึงไม่ต้องออกไปหาอาหารในวันอุโบสถ มันจึงนอนรักษาศีลอย่างสบายอารมณ์
บนสวรรค์ชั้นจันทรา มีพระเพ็งเทพธิดาผู้เป็นใหญ่แห่งดวงจันทร์ ท่านได้เสด็จมาสู่โลกมนุษย์ มุ่งตรงไปยังป่าที่สัตว์สามสหายอาศัยอยู่ เพราะแรงอานุภาพแห่งศีลของสัตว์สามสหายนั้น เทพธิดาปลอมแปลงตนเป็นยายแก่ผู้น่าสงสาร มีท่าทางอิดโรยและมีความหิวโหยเหลือเกิน ท่านเดินไปยังที่อยู่ของเสือเป็นแห่งแรก ร้องขอด้วยเสียงสั่นว่า
พ่อเสือ มีอาหารใดๆ พอให้ยายแก่ผู้น่าสงสารอย่างข้ากินบ้างไหมน้อ
ฝ่ายเสือนั้นสุดแสนจะดีใจ รีบบอกแก่ยายแก่ว่า ยายเอ๋ย เรามีปลาอยู่เจ็ดตัว เชิญยายนำไปบริโภคเถิด
ยายแก่รับปลาจากเสือแล้ว บ่ายหน้าไปยังที่อยู่ของสุนัขจิ้งจอกทันที ขอย้ำกับคุณหนูๆอีกครั้งว่า อย่าไว้ด้วยฤทธานุภาพพอไปถึงที่อยู่ของสุนัขจิ้งจอก ก็ร้องขออาหารด้วยท่าทางน่าสงสารเช่นเดิม
สุนัขจิ้งจอกผู้แสนใจดี เห็นไหมเล่าครับคุณหนูหนู สุนัขจิ้งจอกของเราใจดีมากๆเลย มันรีบพาคุณยายเข้าไปยังที่เก็บอาหารของมัน ชี้ให้ดูอาหารทั้งหลายด้วยความเต็มใจ และบอกว่า ข้าพเจ้าเป็นสุนัขจิ้งจอกใจดี วันนี้ข้าพเจ้ามีเนื้อย่างสองไม้ มีหมูป่าหนึ่งตัว มีนมสดหนึ่งหม้อ เชิญยายผู้หิวโหยรับไป บริโภคตามสบายเถิด
ยายแก่รับเอาอาหารเหล่านั้นทั้งหมด แล้วบ่ายหน้าไปยังที่ของกระต่าย ขอย้ำกับคุณหนูๆอีกครั้งว่า ยายแก่ซ่อนอาหารเหล่านั้นไว้ด้วยอำนาจของพระเพ็ง เทพธิดาผู้ยิ่งใหญ่แห่งดวงจันทร์ กระต่ายจึงไม่เห็นว่ามีอาหารจำนวนมากแล้ว ยายแก่ได้ร้องขออาหารจากกระต่ายด้วยอาการอันน่าสงสารอย่างยิ่ง กระต่ายสงสารที่เห็นท่าทางหิวโซขนาดนั้น จึงบอกว่า ท่านยายเอ๋ย เชิญท่านก่อไฟเถิด เราไม่มีอะไรให้ท่าน นอกจากเนื้อของเรานี้เท่านั้น ขอเชิญท่านบริโภคเนื้อของเราเถิด
ยายแก่มีความสงสัย กระต่ายจึงกล่าวต่อไปว่า
กระต่ายไม่มีงา ไม่มีถั่ว ไม่มีข้าวสาร ท่านจงบริโภคเราผู้กลายเป็นกระต่ายย่างแล้วนี้เถิด ยายแก่จึงก่อกองไฟ ขึ้นด้วยฤทธิ์อันยิ่งใหญ่ แล้วบอกแก่กระต่ายว่า ก่อกองไฟเรียบร้อยแล้ว กระต่ายลุกขึ้นด้วยความดีใจ ทำท่าทางสะบัดขน เพื่อขับไล่สัตว์อื่นๆที่อยู่ใกล้บริเวณนั้น กระต่ายไม่มีความหวาดกลัวต่อความตาย กระโดดเข้ากองไฟทันที
แต่แปลกอย่างยิ่ง กองไฟที่ลุกโชติช่วงอยู่ไม่มีความร้อนเลย มีแต่ความเย็นซ่านไปทั่วร่างกระต่าย แม้ขนเส้นเดียวของกระต่ายก็ไม่ถูกไฟไหม้ กระต่ายจึงหันไปถามยายแก่ว่า
ทำไมไฟของท่านจึงเย็นนัก
ยายจึงกล่าวว่า
ท่านบัณฑิต เราไม่ใช่ยายแก่ธรรมดา เราคือพระเพ็ง ผู้เป็นใหญ่แห่งดวงจันทร์ เรามาเพื่อทดสอบศีลของพวกท่าน
กระต่ายกล่าวว่า
ข้าแต่พระเพ็งผู้สูงส่ง ท่านมาเพื่อทดสอบศีลของข้าพเจ้าเท่านั้นหรือ แล้วชาวโลกเล่า พวกเขาจะรู้ว่าข้าพเจ้าให้ชีวิตเป็นทานแก่ท่านได้อย่างไรกันเล่า
พระเพ็งจึงกล่าวว่า
คุณความดีของการให้ทานชีวิตในครั้งนี้ของท่านจะปรากฏตลอดไป
เมื่อกล่าวเช่นนี้แล้ว พระเพ็งจึงเขียนรูปกระต่ายไว้บนดวงจันทร์ เป็นสัญลักษณ์ให้คุณหนูๆเห็นจนตราบเท่าทุกวันนี้ จากนั้นชายแก่ชราผู้นั้นก็หายวับไป
คุณหนูหนูออกไปดูกระต่ายบนดวงจันทร์ดูสิ ใช่วันข้ามขึ้นหรือเปล่า เห็นกระต่ายไหม นั่นแหละคือสัญลักษณ์ของกระต่ายผู้ให้ชีวิตเป็นทาน การแสดงเรื่องนี้จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ